สวัสดีเจ้าค่ะ ชีวิตดีดี Kannika TV วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอ ที่นี่คือสวนแอปเปิล วันนี้แดดดีมาก กิ่งที่เห็นน่ะ เหมือนสายไฟยุ่งเหยิงพันกันนี่คือกิ่งของแอปเปิล และนี่ก็ต้นแอปเปิล คือว่าต้องห่อฟางไว้เพราะว่าอากาศมันหนาวเย็นมาก เดี๋ยวเขาจะแข็ง แล้วก็อาจจะตายได้ เพราะว่าเขายังเด็กอยู่เพิ่งต้นห้าหกปี บางต้นก็สามปี สองปี นี่ก็คือ เป็นดอก เดี๋ยวก็ผลิออกมาเป็น เป็นดอกช่วงประมาณเดือนพฤษภา คล้ายๆเหมือนดอกซากุระ แล้วเราก็มาเลือกคัดเอาดอกเกสรที่มันสมบูรณ์แข็งแรง แล้วเดี๋ยวจะค่อยๆทำตามขั้นตอนให้เพื่อนๆ หรือคนที่อยากชมที่สวนนี้ก็คือสวนฮาชิมิเตะ สวนครั้งแรก มีสามร้อยกว่าต้น อยู่ล้อมรอบภูเขาค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะพอทำอยู่กับสวนแล้วก็มีความสุข แค่นี้ก่อนนะคะ